ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้อากาศบ้านใครหนาวหรือยัง แถวนี้ยังไม่หนาวนะ แต่ว่าก็ดีหน่อยกลางคืนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กลางวันนี่ยังร้อนอยู่เลย วันนี้ก็ อยากจะกินผัดมะระใส่ไข่ค่ะ เพราะว่าเห็นเขาทำ ดูน่ากินและก็ ไม่ยุ่งยากก็เลยจะลองหัดทำดูค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ มีมะระหั่นเสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างใส่น้ำเกลือไปแช่น้ำเกลือแล้วก็มาล้างให้สะอาดให้มันหายขม ไม่รู้มันจะหายขมหรือเปล่านะ ก็ลองดูกันเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีกระเทียม มีไข่ มีมะระ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยแค่นี้แหละค่ะ บ้านนี้ไม่ได้กินผงชูรสนะ สุขภาพค่ะ ลองหัดกินดู ขมก็ต้องกินแหละ งานนี้ อายุพอเริ่มมากแล้วโรคมันก็จะตามมาเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น ความดันไขมันเบาหวานอะไรพวกนี้เริ่มต้นเลย เราก็ต้องดูแลอย่าให้เป็นอะไรขนาดนั้น กินนิดกินหน่อยมันก็จ้องแล้ว พวกไขมันความดันเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำงานอะไรหนักเนาะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้าน งานเบาๆนี้ก็กินน้อยๆ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะ ออกกำลังกายบ้าง ตอนเย็นนิดหน่อย คาร์ดิโออยู่บ้านนี่แหละค่ะ เนี่ยมะระผัดไข่ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามดูกัน เพราะว่าทำกับข้าวไม่ชอบชิมเลยค่ะเนี่ย คือกินเสร็จแล้วก็คือกินเลยอ่ะ ไม่มีการชิมกะกะเอา หน้าตาดีอยู่นะ เมนูที่สองก็จะเป็นผัดกะเพราพริกแห้งค่ะ เผ็ดๆไปเลยเนาะ สะใจดีน้ำมันนิดหน่อย ผัดให้หอมๆแห้งๆเลย หมูสับ หมูสับมีอยู่แล้ว เอามาผัด หาค้นดูในตู้เย็นนี่แหละ มีอะไรก็ทำอันนั้นแหละ เพราะว่าอยู่กันสองคนเนาะ กินกันแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ก็ปรุงไป มีรสดี มีน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แค่นี้เลย เครื่องปรุงพื้นฐานแค่นี้เลย แล้วก็ใบกะเพราค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรมากมาย เราก็จะไม่ค่อยเน้นเครื่องปรุงไม่ค่อยอะไรมากมายหรอก ทำตามกะกะเอาตามที่เราชอบ ดูหน้าตาเป็นยังไงคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ มากินข้าวด้วยกันเช้านี้ เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ บ่าย 3 โมงแล้วค่ะ ไปรับหลานด้วยกันนะคะ วันนี้ขับมาเส้นข้างในค่ะ ไม่ไปถนนบายพาส ถนนเส้นนั้นรถ10 ล้อมันเยอะค่ะ มาเส้นนี้มันปลอดภัยดีเนาะ ถึงบ้านแล้วลูกชิ้นรอเลย
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วก็ไปนอนกินนะคะ นอนกินนะคะ ได้แล้วก็ไปนอนกินนะคะ สองอันพอนะคะ น้องแพรไม่ให้กินเยอะนะครับ กินเยอะเดี๋ยวเป็นโรคไตนะครับไปหิวมาจากไหนอดอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ อีกอันหนึ่ง ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ พอแล้วนะ พอแล้วนะ ให้ใส่กระเป๋าซุกเลย เอาไปเก็บใส่กระเป๋ายาย โบเบบีโบ โบเบโบเบ โบเบโบเบ
โอ้โห ขนาดไม่มีอะไรนะเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วครับสองอันแล้วครับ ข้าวก็สองถ้วยแล้วครับ กินเยอะไม่ไหวนะครับ
ฮะ
กินเยอะไม่ไหวนะครับ รถใช้แต่ใช้ทุกวันแต่ไม่รู้จักล้างเลยนะเนี่ย ช่วงนี้ก็ฝนมันไม่มีแล้วเนาะจัดการเขาซะหน่อยใช้เขาทุกวันก็ต้องดูแลเขาหน่อยค่ะ ทำให้เขาสะอาดสะอ้านเขาจะได้ ดีใจเนาะเขาก็คงเหมือนเราแหละอยากสะอาดเหมือนเรานั่นแหละช่วยกันค่ะกิจกรรมช่วยกันทำความสะอาดรถค่ะ ปกติได้ล้างเองนะคะขับเองล้างเองค่ะวันนี้มีคนมาด้วยเราก็ต้องหาเรื่องให้คนช่วยล้างสักหน่อยเนาะอันไหนทำเองได้ก็ต้องหัดทำเองนะคะเพราะว่าไปล้างทีที่ร้านก็โอ้โหหลายร้อยนะ300 400โอ้ประหยัดประหยัดเนาะเศรษฐกิจอย่างนี้อันไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ทำเองได้ก็ต้องทำเอง มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเนาะเนี่ยมีคนมาช่วยแล้ว เซอร์ไพรส์วันนี้อยากจะมาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ย เขาก็อยากจะช่วยทำอะไรด้วยนะถ้าเราบอกเขาก็มาทำเด็กกันเนาะก็ต้องอยากจะทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวบ้างอะเนาะดูแต่ทีวีเล่นแต่อะไรก็ไม่ไหวเนาะเนี่ยก็เท่าถือว่าได้ออกกำลังกายนะเนี่ย โอ้น้ำตาจิไหลน้ำตายายจิไหลหลานมาช่วยโอ้ยอะไรจะน่ารักเบอร์นี้จะกินอะไรนะ จะกินอะไรดีมาฉีด 2-3 ปืดเคยดูสิจะฉีดได้นานไหมดูสิมาดูสิ เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาพ่อแม่เขาไม่เคยล้างรถเลยนะเขาเข้าแต่ร้าน ดูไปแล้วโอ้ยแม่เจ้าไปแล้วเสร็จแล้วพอดียายก็ได้เช็ดเช็ดถูถูนี่มีคนมาด้วยไงบอดี้การ์ดช่วยก็เร็วหน่อยวันนี้ปกติทำคนเดียวนี่ก็นานอยู่ คันถึงจะเป็นคันเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ เนาะ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือเวลาขับอยู่คนเดียวนะเวลาทำอย่างนี้ก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยสักหน่อยเนาะ ล้างแค่นี้ก็ไม่ธรรมดานะล้างจนมือเปื่อยเลย <laughs> คุณนายคุณนายล้างจนมือเปื่อยเลยดู ฝุ่นไม่ได้ดูดหรอกเช็ดเช็ดเอาเดี๋ยว ไปบ้านแล้วค่อยดูดอันนี้มาบ้านลูกสาวเลยมาแอบล้างรถสักหน่อยเนาะ ไม่ได้ล้างสักพักฝนมันไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้ เสร็จแล้วว้ายกว่าจะเสร็จ มือลอกเลย มือนี้มือลอกเลย เสร็จแล้วครับรอไหมครับเสร็จแล้วครับ หมูกับหมาหยอกกันแล้วหมูหมา ลูกชิ้นจัดการไอ้ ลูกชิ้นสู้สู้ยายจะเชียร์ลูกชิ้นลูกชิ้นสู้สู้ลูกชิ้นสู้สู้น่ะน่ะแน่แน่ ชิ้นจัดการ ไอ้ลูกชิ้นอย่ายอมลูกชิ้นอย่ายอม ชิ้น จัดการ อะไร
ไม่
การ เลย อย่านะทารุณนะ ไอ้ เหนื่อยแล้วลูกชิ้นเหนื่อยครับลูกชิ้นไอ้ ยืน ลูกชิ้นลูกชิ้นสู้สู้ไอ้ น่ารักอ่ะ เร็วเร็ว1 2 3เร็วเร็วเร็ว เร็ว
เจ๊ไป
เอาเร็ว นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ หยิบเอาเร็ว สู้สู้ อะ <laughs> สู้หลังชนฝา กลับจากบ้านเซอร์ไพรส์ก็แวะโฮมโปรสักหน่อยค่ะ มาดูสายยางที่บ้านพอดีมันพังแล้วค่ะ มาดูสายยางหน่อย จะเอาสัก5 เมตร แต่มันไม่มีเขาขาย10 เมตรขึ้นไป จะได้ไปแวะที่ฮาร์ดแวร์แหละงานนี้ ไปอย่างน้อยก็ได้พัดลมเลยเนาะ เพื่อนบ้านให้มะนาวมาโอ้ย คั้นด้วย เก็บด้วยให้มันอยู่ได้นานที่สุด รอดูซิว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือน อันนี้ก็จะคั้นใส่ขวดเอาไว้ใช้เอาไว้ดื่ม ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะไปคั้นต่อแล้ว คั้นเสร็จแล้วมะนาว ได้ขวดหนึ่ง ดูเปลือก โอ้โห เปลือกหนา เปลือกหนามาก ได้1ขวดจ้า ขอบคุณนะ ไว้ใส่เกลือกินหรือไม่ก็ไว้ใส่ส้มตำ ยำ นะ ได้แค่นี้ก็เยอะอยู่ ยังเหลืออีกในขวดและในถุง ยังคั้นไม่หมด คั้นแค่พอใช้ก็พอนะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ